สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เหมียวเรียกทรัพย์นะคะ เคยไหมคะ วันที่คุณกำลังจะก้าวเท้าออกจากบ้าน เพื่อไปทำเรื่องสำคัญ อาจจะเป็นการไปเซ็นสัญญา ไปเจรจาธุรกิจ หรือไปพบใครบางคนที่มีผลต่อชีวิตของคุณ และในวินาทีสุดท้ายนั่นเอง เจ้าเหมียวของคุณ กลับเดินมานั่งขวางประตู จ้องหน้าคุณนิ่ง ๆ ไม่ยอมให้ไปไหน คุณอาจจะคิดว่ามันแค่อ้อน แต่ถ้ามันคือสัญชาตญาณที่กำลังเตือนภัยคุณอยู่ล่ะคะ เหมียวเรียกทรัพย์เข้าใจความรู้สึกนั้นดีเลยค่ะ ในใจก็รีบ แต่ในขณะเดียวกันก็อดสังเกตท่าทีแปลกๆของมันไม่ได้ ความรู้สึกที่บอกไม่ถูก ลางสังหรณ์เล็กๆ ที่แวบขึ้นมาทักท้วงการตัดสินใจของเรา วันนี้เหมียวเรียกทรัพย์จะพาทุกคนไปไขความลับของสัญญาณเตือนจากเพื่อนสี่ขา ผู้พิทักษ์ประจำบ้านของเรากันค่ะ ตั้งแต่สมัยโบราณ ในหลายอารยธรรม เชื่อกันว่า แมวไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงธรรมดาค่ะ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่กึ่งกลางระหว่างโลกที่มองเห็น กับโลกที่มองไม่เห็น พวกมันมีสัมผัสที่ หก สามารถรับรู้ถึงเจตนา หรือพลังงานที่มนุษย์เราอาจจะมองข้ามไปได้ค่ะ ดังนั้น การที่แมวมันนั่งขวางประตู จึงไม่ใช่แค่การเล่น แต่คนโบราณเชื่อว่า มันคือการสกัดกั้น ไม่ให้เจ้าของ ไปเผชิญหน้ากับอันตราย หรือพลังงานร้ายๆที่รออยู่ข้างนอกค่ะ เรื่องนี้ทำให้เหมียวเรียกทรัพย์ นึกถึงเจ้าข้าวนึ่งเลยค่ะ แมวทักซิโดหน้าขรึมประจำสภาเหมียวของเรา ปกติข้าวนึ่งจะเป็นแมวที่สุขุมมาก ไม่ค่อยแสดงออก แต่จะมีบางวันที่เขาจะมานั่งนิ่ง ๆ อยู่หน้าประตู จ้องเหมียวเรียกทรัพย์ไม่วางตา แล้ววันเหล่านั้นมักจะเป็นวันที่เหมียวเรียกทรัพย์ มีนัดที่รู้สึกไม่สบายใจลึกๆ หรือสุดท้ายแล้ว การนัดนั้นก็มีเหตุให้ต้องยกเลิกไปเอง เหมือนเขาจะรู้ล่วงหน้าเลยล่ะค่ะ แล้วในทางจิตวิทยาล่ะคะ เรื่องนี้อธิบายได้ว่าอย่างไร คำตอบก็คือ แมวเป็นกระจกสะท้อนสัญชาตญาณของเราเองนั่นแหละค่ะ คุณฟังไม่ผิดหรอกนะคะ ลึกๆแล้ว จิตใต้สำนึกของเราน่ะ รู้นะคะ ว่าการเจรจานี้มันมีอะไรไม่ชอบมาพากล ว่าคนคนนี้อาจจะไม่ได้มาดีอย่างที่แสดงออก แต่สมองส่วนเหตุผลของเรา มักจะบอกว่า อย่าคิดมากนะ หรือเราอาจจะแค่กังวลไปเอง แต่ร่างกายเราโกหกไม่เป็นค่ะ เราจะหลั่งฮอร์โมนความเครียด หรือฟีโรโมนแห่งความลังเลออกมาโดยไม่รู้ตัว ซึ่งแมว สัตว์ที่ใช้สัญชาตญาณนำทาง สามารถรับรู้ได้ไวกว่าเรามาก พฤติกรรมที่มันมาขวางเรา จึงเป็นการตอบสนองต่อความไม่แน่ใจที่ซ่อนอยู่ในใจเราเอง มันกำลังบอกเราด้วยภาษากายว่า เจ้านาย เชื่อความรู้สึกแรกของตัวเองเถอะนะ ดังนั้นค่ะ ครั้งต่อไปที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เหมียวเรียกทรัพย์ ขอมอบพิธีกรรมหยุดฟังเสียงผู้พิทักษ์ง่ายๆ ให้ลองนำไปใช้กันค่ะ หนึ่ง ค่ะ เมื่อเจอสัญญาณ ให้หยุดค่ะ หยุดจริงๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วมองหน้าเจ้าเมียวของคุณ สอง ถามตัวเอง สามคำถามง่ายๆค่ะ หนึ่ง ลึกๆแล้ว ฉันรู้สึกอย่างไรกับการไปครั้งนี้ ไม่ต้องใช้เหตุผลนะคะ เอาความรู้สึกล้วนๆค่ะ สอง อะไรคือสิ่งที่ฉันกังวลที่สุด สาม ถ้าฉันเลื่อนนัดนี้ออกไป จะเกิดผลเสียร้ายแรงอะไรไหม และ สาม ค่ะ เชื่อคำตอบแรกที่ผุดขึ้นมาในใจ แล้วก็อย่าลืม ก้มลงไปขอบคุณผู้พิทักษ์สี่ขาของคุณด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าบางครั้ง สัญญาณเตือนที่ทรงพลังที่สุด ไม่ได้มาในรูปแบบของปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ แต่มาในรูปแบบของเพื่อนตัวเล็กๆ ที่บังคับให้เราซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง จงเชื่อในสัญชาตญาณของคุณค่ะ แล้วถ้าวันไหนที่คุณไม่แน่ใจ ลองมองไปที่ผู้พิทักษ์ที่นั่งหยุดปลายเท้าของคุณ เพราะบางครั้งค่ะ พวกมันมองเห็นในสิ่งที่คุณแค่รู้สึก แล้วคุณล่ะคะ เคยมีประสบการณ์ที่เจ้าเมียวส่งสัญญาณเตือนอะไรแปลกๆแบบนี้บ้างไหมคะ ลองแบ่งปันเรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ เหมียวเรียกซับรออ่านทุกเรื่องราวเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ